ของแฟนคลับให้มา <laughs> ตัวนี้น่ารักมาก ก็เซเว่น นี่เป็นอัลบั้ม Call Me By Your Call Me By Your Name Call My Name ขอโทษครับ <laughs> มีอากาบงด้วยนะ อากาบง เสียใจมากไม่ได้ไปคอนเขา อะ อะอะ อี เออนี่มัน NCT ไม่ใช่อากาเซ่ NCT ก็มี ไปไหนเอดิน ทำไม ไม่มีใครรักเลย ไม่มีใครรักฉันเลย ล้อเล่น เอดินรักฉันหน่อย รักฉันหน่อยเซ รักป่าหน่อย รักป่าหน่อยชี่ รักป่าหน่อยชี่ ข้างหลังจะรกนิดนึง ยังไม่ได้เก็บของเลย เหนื่อยมาก เหนื่อยอะไร เด็กๆอยู่ไหนคะ นอนครับ ดูเพลิน ดูเพลิน จังเลยค่ะ <laughs> พี่พลอยว่างเหรอวันนี้ เมื่อไหร่จะได้เจอกันน่ะ นั่นดิ อยากเจอทุกคนจะแย่อยู่แล้ว อย่าลือเยอะ เดี๋ยวพี่ขวัญร้องไห้ หน้าบ้านยังล้างไม่เสร็จเลยค่ะ เจ้านาย <laughs> ทิ้งงานให้พี่ขวัญ เอิร์ธเป็นโรคอยู่อย่างหนึ่งคือ ตอนช่วงนี้เนี่ย เอิร์ธไม่ค่อยจับมือถือใช่ปะเพราะว่ารถคว่ำรถล้มอ่ะใช่คว่ำรถหมุนอ่ะกลางถนนอ่ะ เพราะว่าดูนี่แหละ ดูแผนที่แล้วมันล้มอ่ะ แล้วเอิร์ธก็ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยจับมือถืออีกเลย ไม่ได้ social detox นะแต่แบบว่า แบบไม่กล้าจับมือถือ <sighs> เพิ่งเล่นได้บ้างแล้ว นะครับ พี่นอนใส่ต่างหูแล้วครับ ใช่ครับ ขี้เกียจถอด บางทีถอดแล้วหาไม่เจอ <laughs> แต่อันนี้ซื้อมา หนังใหม่เข้าเมื่อไหร่ หนังใหม่เข้าเมื่อไหร่ หนังอะไรครับ เธอเกิดอุบัติเหตุอ๋อใช่พี่พลอย ตอนถ่ายซีรีส์ แต่นานมาแล้วแหละผ่านมาแล้ว ตกใจมากแบบตอนนั้นก็ฝนตก <sighs> ฝนตกแบบถนนก็ลื่น ดีที่ได้กองออซังเลิฟช่วยไว้แบบว่า โทร ไปบอก ผู้จัดการกอง บอกว่าให้มาแบบ ใช่ไม่ใช่ให้มาบอกว่ามาดูหน่อยอย่างเงี้ย ชื่ออย่าดูเขี้ยวกุดใช่อย่าดูเขี้ยวกุด ที่เอิร์ธเป็นคนแบบชอบขับรถเนาะ ชอบมากแต่แบบกลัวอะไรแบบนี้ก็ไม่เข้าใจ เอิร์ธไม่ได้ขับเร็วเลย เอิร์ธนี่ ดูแมพพี่พลอย ทุกคนมันหน้าเอิร์ธเริ่มมีกระขึ้นแล้วอะ ตรงนี้เป็นไฝอะ ทำไงอะ31มีกระแล้วอะ ทำยังไงดี ทำยังไงดีทุกคน ดูผิวหน้า อย่างเงี้ยเห็นปะ1 2 3 ออกกำลังกาย เนี่ยจะมาอายุ31แล้วใช่พี่พลอย คือบอกว่าพี่พลอยเป็น กึ่งเทรนเนอร์ให้เอิร์ธตอน มหาลัยคือเขาเป็นผู้หญิงนะแต่เขาก็แบบนิสัยดีมากแบบ คอยแบบว่า maintain ในเรื่องของออกกำลังกายการออกกำลังกายของเอิร์ธตอนแบบว่า ตอนมหาลัยอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ <laughs> แล้วพี่พลอยเป็นมนุษย์ที่ชอบเล่นขามาก แล้วไม่ชอบเล่นขาเอาซะเลยไม่ไหว แล้วทุกครั้งที่ไปเจอพี่พลอยเอิร์ธเล่นขากันจบด้วยขาจบด้วยขาแบบโอ๊ย ไม่ไหว แต่ก็สนุกดีครับ ได้โปรดหยุด พี่พลอยทำไมผู้หญิงชอบเล่นขาอ๋อจะได้แบบก้นสวยถูกปะก็จะได้แบบว่าขาสวยเข้าใจเข้าใจ ผู้หญิงไม่เล่นขาเท่ากับเล่นขาครับ เทรนเนอร์เจเจฝากบอกว่าอ่านไลน์หน่อยครับ ขอโทษ ภาษาญี่ปุ่นยากไหมยากครับ Difficult for me Japanese language so difficult for me ตอนนี้ชวนกินข้าวค่ะ จริงเหรอพี่พลอยไม่ได้เข้ายิมแล้วเหรอ หรือว่าเข้าตอนนั้นไปเล่นที่ Power Zone ครับก็คือโอ้โหมีแต่แบบว่า มีแต่รุ่นพี่ที่เขาแบบว่าเป็นนักเพาะกายอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ เราก็เล่นตอนเด็กๆอะเนาะเราก็เล่นแบบว่า เล่นผิดบ้างถูกบ้างอะไรเงี้ยแล้วพี่เขานิสัยดีมากคือเขาคงเห็นเราว่าแบบเอ้ยไอเด็กคนนี้มันเล่นผิดหรือว่ามันเล่นแบบท่าซ้ำๆเดิมๆทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาแบบเอ้ยน้องช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออช่วย save ช่วยแบบว่า ช่วยบอกท่าที่ถูกต้องให้ น่ารักมาก แต่แรกคิดว่าเขาจะดุดุเพราะเขาตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย Earth, do you miss me? Yeah, of course.